เลือกคนมาอาสาสางแปลงเมื่องให้เฮืองหงยาเลือกคนฉีขานเมืองบ้านบ่ฮุงเฮืองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยฮัลโหลฮัลโหลกราบสวัสดีพี่น้องสุภผู้สุคนเสียงจากประชาัมพันธ์หมอมิลินเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามอาจจะลืมหันเมื่อนี่มีเื่องสิมาเวาสูฟังเป็นเหตุอ,อีหยัง จังได้ลุงสมัครสอบจอหมอมีเลียนเพื่อนมีนโยบายนําเสนอโครงการต่อสภาสอบจอเพื่อของบประมาณมาให้พี่น้องอํำเพื่อน,น่าจะหลวยของเฮ้ามีคำถามจากพี่น้องสอจอมีนาทีอย่างแน่หมอมีเลียนเบอร์สามเบอร์สามอัศลืมละ่ะเว้าส่ฟังหนึ่ง หน้าที่ของสจอเขาไปออกขอบัญญัติกติกาต่างๆในสภาอบจอเพื่อของบประมาณออกมาสู่พี่น้องเฮ้าสันตัวเลือกเขาไปที่ละเบอร์ 3, สามสจมิลินสีฮิตไหเบิงเบอร์สามเบอร์สามีหนาทีบรรเท่าสาธารณภัยให้กับพี่น้อง 3. าข้อนี้สำคัญ ปกป้องผลประโยชน์ของอำเภอหน้าจะลวยห้าซึ่งเป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องบ้านห้างบประมาณต่อปีโดยเลีย1่ย1 7 0เล้านต่อปี4ปี7,000กว่าล้านหมอมีเล่นเบอร์สเบอร์สเบอร์สามจำแนอาจะลืมสีขออาสาเข้าไปเบึงผลประโยชน์ของพี่น้องว่าสิได้จักบาท หมอมิลินเบอร์สามเบอร์สามมีโครงการฟื้นฟูสุขภาพพี่น้องอำเภอหน่จะรวยเฮ้าเส้นเบาหวานความดันไตวายไวตวายไตยย้อนยานี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งของพี่น้องบ้านเฮ้าเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นหมอมิลินเบอร์สาม เบอร์สามจังอยากเข้าไปเป็นสอจอเพื่อของบประมาณออกประเหตุโครงการให้พี่น้องสันตัวเอาอาศาเลมหนึ่งกลุ่มผ้าเขาคู่หากาเบอร์สามเบอร์สาหมอมิลินเบอร์สาเบอร์สาเบอร์สาเป็นความหวังของพี่น้องน่าจะรวยอาศาเลมละ่ะเขาคู่หา กาเบอร์สามเบอร์สามนึกไปน่องนี